สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube นาคาเกษตรอีสานนะครับ แล้วก็เพจนาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์นะครับ กับผมบ่าวนาคาโคขุนครับ ครับ มื้อนี้นะครับอยู่ในช่วงของนาคารีไซเคิลนะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การนำเอาใบตัดหญ้านะครับ แบบวงเดือนนะครับ ที่มันใช้บ่ได้แล้วนะครับ ที่มันเก่าใช้บ่ได้ นำกลับมาใช้ใหม่นะครับพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่านะครับ เวลานำกลับมาใช้ใหม่สิใช้ทนกว่าตอนซื้อมาใหม่อีกนะครับ อันนะครับ สำหรับใบเลื่อย เอ้ย ใบตัดหญ้าแบบวงเดือนเนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบนะครับพี่น้อง คือแบบที่หนึ่งคือแบบนี้นะครับ แบบนี้มันสิมีแข้ว มีฟัน มีไอ้เขาติดแข้วตรงนี้นะครับ เขาติดแข้วตรงนี้ก็คือมันสิคมยันกับตัวนี้นะครับ คือเขาเอิ้นกากเพชรนะครับ เมื่อกากเพชรตัวนี้มันเบิดคม ก็คือใช้บ่ได้ละนะครับ หลายๆคนถิ่มไปนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ คือแบบนี้มันสิออกมาใหม่นะครับ ใหม่กว่าแบบนั้นแบบแรกนะครับ แบบนี้เขาสิใส่เอาคมจากตัวใบมันเลยนะครับ ตัวจานมันเลย ก็คือคมจากหม่องนี้นะครับ เจียคมแล้วก็ตัดนะครับ บางคนก็ตัดลุยแล้วก็ถ้าบ่มีหินเจีย บ่มีเครื่องมือก็ถิ่มไปนะครับ แต่สำหรับแบบนี้เขาคือเขาเฮ็ดมาเพื่อให้เราเจียตลอดนะครับ ถ้าเบิดคมเขาก็เจีย เบิดคมเขาก็เจีย เจียได้นะครับ ส่วนมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็คือตัวนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเราต้องทุบแข้วแข็งๆของมันนี่ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเจียเอา คือเอาตัวนี้เป็นคมของมันเลยทีนี้นะครับ คือเลียนแบบของตัวที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งลักษณะของตัวนี้มันสิเป็นจานบางนะครับ เวลาคมก็คือคมกริบเลยนะครับ เวลาเสร็จแล้วนี่ใช้งานเนี่ยนะครับ มันสิทนกว่าเราใช้คมกับฟันตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมนะครับใช้มาเนี่ยครับคือตัวนี้นะครับ ผมใช้มาเกือบ 2 ปีแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ผมเอามาแต่งเนี่ยนะครับ จนแข้วหักแข้วบิ่นไปก็มีนะครับ ใช้แบบสมบุกสมบันเลยพี่น้องนะครับ ถ้ามันเบิดคมเราก็มาเจียใหม่นะครับ เรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อดีนะครับของใบเลื่อยแบบวงเดือนแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องซื้อใหม่ๆนะครับ แนะนำให้ซื้อแบบมันฟันห่างๆกว่านี้นะครับ แบบให้มันมีหน่อยที่สุดนะครับ อันนี้มันหลายแฮงแล้วมันถี่ เห็นบ่ครับ มันถี่ เวลาเราเฮ็ดนะครับ เราต้องเฮ็ดยากนะครับ อ่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับผม ครับและตอนนี้นะครับรูปทรงมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับพี่น้องหลังจากที่เราแต่งนะครับแขวมัน เฮ็ดให้มันแหลมๆนะครับพี่น้องเฮ็ดให้มันแหลมๆ ปลายแหลมๆนะครับต่อไปเราจะเอาคมนะครับเอาคม ซึ่งเราจะเอาคมจาก ตรงนี้นะครับแจมันเป็นคม ใกล้จะเสร็จแล้วครับเชิญชมต่อไปเลยครับ ครับพี่น้องครับ และตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งคมมัน และกับความแหลมนะครับ ตอนนี้ได้เบิดแล้วนะครับ พร้อมที่สิตัดนะครับ ซึ่งใช้งานได้ทนกว่านะครับ ตอนที่ซื้อมาใหม่อีกนะครับผม ถ้าเบิดคมเราก็มาเจียใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ตอนใช้จริงเลยนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เข้าดีส่ำใดนะครับ พี่น้องตามไปเบิ่งเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมไปอยู่ป่าหญ้าแล้วนะครับผม เนี่ยครับ สิมาตัดหญ้านะครับ ลองใบเลื่อยไม้ของเขาที่เฮ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ ใบเลื่อยที่เฮ็ดนะครับ เอาสลับเปลี่ยนออกนะครับ ครับ เป็นไรบ้างครับ เป็นไรบ้างครับ คมกริบเลยพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง ผลงาน ตัดละเอียดมากๆ เลยพี่น้อง เพราะว่ามันคมนะครับ แล้วก็แข้วมันถี่นะครับ แข้วมันถี่ ก็เลยตัดละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่มีนะครับ ใบเก่าๆ นะครับ ที่ใช้แล้วคิดว่ามันใช้การบ่ได้นะครับ เก็บไว้นะครับพี่น้อง เก็บไว้เลยนะครับ แต่งคือผมพาเฮ็ดนี่แหละนะครับ รับรองว่าใช้ทนนะครับ ใช้ทนกว่าที่ซื้อมาใหม่ๆ เลยนะครับ เพราะว่าจั่งที่บอกไปนั่นแหละครับ พอเบิดคมเฮาก็เจียใหม่ เบิดคมเฮาก็เจียใหม่ เนื้อที่มันเหลือหลายนะครับ เนื้อที่มันเหลือหลาย เพื่อมันสิมาฮอดพี้นะครับ ใช้เวลาอีกหลายปีครับพี่น้อง บอกตรงๆ เลยว่าใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ ทั้งที่ซื้อใหม่มาใช้บ่พอปีนะครับ คมมันก็เบิดนะครับ เอานะครับพี่น้องนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำแน่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้รับชมอีกเรื่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากไว้นะครับ นาคาเกษตรอีสานนะครับ แล้วก็นาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์นะครับ กับกระผมบ่าวนาคา แต่สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ